สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง KPCHANNEL อีกเช่นเคย เราจะมาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายๆในเมืองแห่งหนึ่ง กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า ดินแดนไร้เสียง หากทุกคนพร้อมแล้ว เราขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ หนังเรื่องนี้สร้างขึ้นมาได้ดีมากๆ ประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายโดยมนุษย์ต่างดาว ที่มีความเร็วสูง หากมันได้ยินเสียง มันจะจู่โจมเข้าทำร้ายทันที ตามันมองไม่เห็น แต่การตรวจจับเสียงของมันน่าทึ่งมาก ครอบครัวนี้จะมีชีวิตรอดกันหรือไม่ มาชมกันได้เลยครับ หนังเปิดฉากมาที่เมืองร้างแห่งหนึ่ง ที่มีความเงียบสงบมาก คนส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายโดยมนุษย์ต่างดาว และหากคนที่ยังมีชีวิตรอดจะต้องใช้ชีวิตแบบไม่ส่งเสียงในทุกๆกิจกรรม ซึ่งเมืองนี้มีเพียงหนึ่งครอบครัวที่รอดชีวิตมาได้ เป็นความโชคดีของพวกเขาจริงๆ ครอบครัวมีพ่อแม่ลูกที่ต้องดูแลกันเอง และในความเป็นเด็กเด็กก็วิ่งเล่นกันเป็นธรรมดา แม่ชื่อเอเวอริน เอเวอรินได้หาหยิบยาที่ร้านค้า เพราะอาจจะช่วยในการดำรงชีวิตในวันข้างหน้าได้ ลูกชายคนสุดท้อง ชื่อโบได้บอกพี่สาวว่า สิ่งที่จะช่วยพวกเราให้มีชีวิตรอดได้ก็คือสิ่งนี้ และโบก็ได้เจอของเล่นชิ้นใหม่ที่อยู่บนหลังตู้ ซึ่งของเล่นชิ้นนั้นก็คือเครื่องบิน โบอยากจะนำมันไปในทุกๆที่ แต่เมื่อครอบครัวกำลังจะเดินทางไปที่เมืองอื่น พ่อลีได้ห้ามโบนำเครื่องบินไปด้วย เพราะอาจจะเกิดการส่งเสียงขึ้นมาได้ แต่พี่สาวโบ ชื่อเลแกนได้หลอยเอาเครื่องบินให้โบติดตัวไปด้วย เมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ได้ออกเดินทาง แต่ในระหว่างทางนั้นโบได้หยิบเครื่องบินลำนั้นขึ้นมาเล่น เครื่องบินมีเสียงขึ้นมา สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับโบ ครอบครัวเห็นท่าจะไม่ดีเลยต้องหาบ้านพักอาศัยไปก่อนทุกคนยังใช้ชีวิตกันแบบเงียบๆเช่นเคย พ่อลีได้พยายามใช้เครื่องมือเพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีผลตอบรับจากที่ใด ลีเลยต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้มนุษย์ต่างดาวมาทำร้ายครอบครัวได้ เอเวอรินกำลังท้องแก่ ลียิ่งต้องหาแผนการรับมือในการคลอดเด็กต้องส่งเสียงร้องแน่นอน เมื่อคลอดออกมา ทุกท่านคิดว่าจะรอดชีวิตหรือไม่ทุกคนได้ร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นกันที่บ้าน เมื่อทานเสร็จเด็กๆก็เล่นกัน แต่ได้เผลอทำตะเกียงล้ม เลยเกิดการส่งเสียงขึ้น ลีก็รีบดับไฟในทันที และก็ได้สังเกตบริเวณรอบบ้าน มีเสียงแปลกๆ อยู่บนหลังคาบ้าน เขาคิดว่าคงเป็นมันแน่นอน แต่เสียงนั้น เป็นเสียงสัตว์ที่วิ่งบนหลังคาเฉยๆ จากนั้นลีได้ตั้งหน้าตั้งตาวิเคราะห์หาอุปกรณ์ที่อาจจะช่วยได้และสิ่งนั้นต้องทดลอง แต่ก็ไม่สามารถทดลองกับอะไรได้ ในวันต่อมา เอเวอลินได้ตรวจเช็คครรภ์ของเขา และเธอได้พบว่าท้องเธอเริ่มแก่มากๆแล้ว อาจจะคลอดในเร็วๆนี้ และในความเป็นเด็กของเรแกน เธอได้เดินไปที่ห้องในบ้าน และกำลังจะลงไปที่ห้องนั้น แต่ลีก็ไม่ยอมให้เธอลงไป และบอกกับเธอว่าห้ามลงไป มันอันตราย ลีเลยพยายามเอาอุปกรณ์ที่ทำมาให้กับเลแกนได้ติดตัวเอาไว้ ลีและมาคัสต้องออกไปหาอาหารเพื่อการดำรงชีวิต แต่เมื่อเรแกนเห็นพ่อกับน้องกำลังจะไป เธอเลยขอไปด้วย แต่พ่อก็ไม่ยอมให้เธอไป เพราะไม่มีคนดูแลแม่ ลีและมาคัสก็ได้ไปหาอาหารตามปกติ เลแกนได้ทำสีหน้าไม่พอใจพ่อ เธอรีบกลับห้องโดยทันที และได้เก็บของใส่กระเป๋าแล้วเดินทางออกจากบ้าน โดยที่ไม่บอกใคร แม่เลยได้อยู่บ้านเพียงลำพัง เอเวอลินได้ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ที่บ้าน เธอได้ซักเสื้อผ้าและจะเอาไปตาก แต่เธอได้ทำถุงผ้าข้องตะปูที่บันได ก็เลยทำตะปูชี้ขึ้นบนฟ้า ตัดมาที่เลแกน เธอเดินออกจากบ้าน เธอเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงสะพานที่น้องเล็กของเธอได้จากครอบครัวไป เธอได้อยู่ตรงนั้นจนถึงมืดค่ำ ระหว่างนั้น เอเวอลินอยู่บ้านเพียงคนเดียว ลีและมากัสเมื่อหาอาหารเสร็จแล้ว ระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน พวกเขาได้เจอบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีคนอยู่เลยแต่พวกเขาได้เห็นผู้ชายผมขาวยืนอยู่ในป่า ลีได้บอกกับเขาว่าห้ามส่งเสียงมันอันตรายถึงชีวิต แต่เขาก็ไม่ยอมเชื่อฟังลี เขาเลยส่งเสียงร้องขึ้นมา ทำให้มนุษย์ต่างดาวได้พุ่งเข้ามาหาเขาทันที เอเวอลินที่อยู่บ้านเพียงลำพัง เธอได้รู้สึกตัวแล้ว เหมือนเธอกำลังจะคลอดลูก เธอรีบเดินไปที่ห้องพักคลอดที่เตรียมไว้ในห้องข้างล่าง แต่เธอได้เหยียบตะปูที่บันได เธอเลยส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดขึ้นมา โดยไม่ได้ตั้งใจ ในครานั้น มนุษย์ต่างดาวได้ยินเสียงมันรีบมาที่บ้าน มันตามหาเสียงนั้น ในเมื่อเธอได้รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมา เธอได้คิดหาวิธีเอาชีวิตรอด เธอเลยเอานาฬิกาปลุกไปตั้งไว้ที่บนหลังคา เพื่อรอให้มีการส่งเสียง เอเวอลินมีอาการเหมือนจะคลอดมาก เธอคงลงไปชั้นข้างล่างไม่ทันแล้ว นาฬิกาก็ดังขึ้นพอดี เธอเลยเดินเข้าไปในที่ห้องน้ำชั้นสอง ลีและมาคลัสได้เดินกลับมาถึงบ้าน พวกเขาตกใจ เพราะเห็นไฟสัญญาณอันตรายเปิดอยู่ ลีเลยบอกมาคลัสให้ไปทำเสียงที่ดังกว่าเพื่อให้แม่รอดจากเหตุการณ์ร้าย ในเวลานั้นเอเวลินกำลังจะคลอดลูกมนุษย์ต่างดาวก็กำลังหาเสียงของเธอถ้าเธอคลอดลูกเด็กก็คงต้องร้องส่งเสียงขึ้นมาอย่างแน่นอนเป็นเหตุการณ์ที่กดดันเธอมากๆมากัสได้จุดพลุทันเวลาพอดี ลีเลยรีบวิ่งเข้ามาในบ้านตามหาเอเวลินเมื่อลีได้มาถึงบ้านเขาไม่เห็นเอเวลินเขาตกใจมาก และระหว่างนั้นมาคัสกำลังจะกลับบ้านจากที่ไปจุดพลุแต่เขาได้ยินเสียงแปลกๆเขาได้รีบวิ่งเข้าไปในป่าตัดมาที่บ้านลีได้เจอกับเอเวลินแล้วและได้อุ้มเอเวลินกับลูกเดินไปที่ห้องพักชั้นล่างเด็กได้ส่งเสียงร้องขึ้นมาทำให้มนุษย์ต่างดาวได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง เลแกนได้เดินผ่านที่สวนข้าวโพดเพื่อจะกลับบ้านสิ่งที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นกับเธอแต่ในความโชคดีของเธอนั้นอุปกรณ์ที่ลีทำให้ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ได้ เมื่อเหตุการณ์ปกติลีและเอเวลินต้องตามหาลูกๆทั้งสองและเหตุการณ์ข้างนอกเอเวลินและมากัสก็ได้เจอกัน แต่ในคืนนั้นน้ำได้ล้นอ่างเหมือนมันจะไหลลงมาที่ชั้นล่างเลแกนและมากัสได้รอพ่อที่ด้านบนถังปุ๋ย ตัดมาที่บ้านก็ได้เริ่มท่วมที่ห้องพักคลอดของเอเวลินจริงๆด้วยมันได้ตามเสียงน้ำมาในเหตุการณ์นี้ด้วยความเป็นแม่ก็คงทิ้งลูกไปไม่ได้เธอได้เสียงไปอุ้มลูกมาไว้กับเธอโดยที่มนุษย์ต่างดาวยังอยู่ใกล้เธอมากๆ ตัดมาที่เด็กๆมาคัสได้ตกถังปุ๋ยมันรีบตามเสียงนั้นมาหาทันทีปุ๋ยก็จะดูดมาคัสลงไปข้างล่างเลแกนเห็นรีบลงไปช่วยทำให้ทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้ มนุษย์ต่างดาวได้มาถึงถังปุ๋ยถังนั้นมันพยายามตามหาเสียงเพื่อทำร้ายแต่ทั้งสองก็รอดได้สิ่งที่ช่วยพวกเขานั่นก็คือเครื่องมือที่พ่อให้ติดตัวเรแกนไว้นั่นเอง เมื่อพ่อและลูกๆได้เจอกันเป็นเรื่องที่ดีมากๆพวกเขากำลังจะกลับบ้านลีได้ยินเสียงแปลกๆเขาบอกให้ลูกไปซ่อนตัวที่รถยนต์ที่เขาคิดก็ได้เกิดขึ้น มนุษย์ต่างดาวได้อยู่ข้างหลังเขาได้ทำร้ายเขาทันทีมากัสสงสารพ่อเลยร้องขึ้นมามันเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปหาพวกเขาทั้งสองแต่ครั้งนี้เลแกนได้ปิดเครื่องมือที่พ่อให้ไว้เลยทำให้มันพุ่งเข้าจะทำร้ายพวกเขาและด้วยความรักของพ่อมีให้ลูกแล้วพ่อได้ส่งเสียงร้องขึ้นมาเพื่อจะให้ลูกๆได้รอดชีวิต เลแกนกับมาคัสรีบกลับถึงบ้านเหมือนเหตุการณ์มันยังไม่จบลงเพียงเท่านี้มันตามพวกเขามาที่บ้านเอเวอรินรีบพาลูกๆลงไปที่ชั้นล่างของบ้านเลแกนได้เห็นสิ่งที่พ่อทำให้ทุกคนได้รอดชีวิต เธอเลยหยิบหูฟังที่พ่อให้เธอขึ้นมาเธอคิดว่ามันอาจช่วยพวกเธอได้ มนุษย์ต่างดาวก็ได้ตามเขาลงมามันตามหาเสียงทำร้ายเสียงทุกอย่างแล้วมันหันหน้ามาหาพวกเธอ เลแกนได้เปิดเครื่องมือที่พ่อให้อีกครั้งมันเลยทำให้มนุษย์ต่างดาวเริ่มชักกระตุกเลแกนเธอเลยรู้ว่าเครื่องมือนี้มันใช้งานได้ผลมันสามารถส่งเสียงรบกวนไปยังประสาทของมันได้ เหมือนมันจะตายลงตรงนั้นแล้วเลแกนเธอได้มองเห็นไมค์พอดีเธอคิดว่ามันน่าจะช่วยได้แต่ลูกชายคนเล็กได้ร้องให้เสียงดังมากกว่ามันเลยหันจะเข้ามาทำร้ายพวกเขาอีกครั้งแต่เรแกนตั้งสติได้เธอเลยจับเครื่องมือชิ้นนั้นจ่อใส่ไมค์ทันทีทำให้เสียงดังมากขึ้นปฏิกิริยาตอบรับมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีทำให้มนุษย์ต่างดาวหงายหลังถ่วนลงไปทันทีแม่เลยคิดว่ามันคงใช้ได้ผลจริงๆแต่มันยังไม่ตายมันลุกขึ้นมาอีกครั้งแม่เลยใช้ปืนฆ่ามันแต่ในทางกลับกันเสียงปืนของเธอได้เรียกพวกมันมาเพิ่มเป็นจำนวนมาก มันรีบวิ่งเข้ามาที่บ้านแต่เธอกับลูกรู้วิธีรับมือของพวกมันแล้วเธอคงไม่ต้องกลัวหนังก็ได้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้หากอยากดูหนังเต็มเรื่องก็สามารถค้นหากันได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนเป็นไงกันบ้างครับการเอาตัวรอดจากมนุษย์ต่างดาวของครอบครัวนี้ขอบคุณมากครับ